พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลานี้เบต้าวัน กำลังมาแรงครับ กำลังมาแรงหลังจาก เรียกว่า ขมักเขม้น ขยัน อดกลั้นอดทนสู้กับงานมาสิบปี ปีนี้สิบเอ็ดปีที่สิบเอ็ดครับผมสู้มาเนี่ยสิบเอ็ดปี ปรากฏว่าได้รับผลตอบแทนที่น่าพอใจ ที่ได้รับความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชน เพราะอะไรครับมันมีคุณสมบัติในตัวของมันเอง ไอ้เบต้าวันเนี่ย มันผลิตจากเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคน โดยมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยให้การยอมรับจากผลการวิจัย ว่ามันสามารถสร้างภูมิต้านทานให้เราได้ มันสร้างภูมิต้านทานยังไงครับ มันไปสร้างไมโครฟาจ ในไขกระดูกสันหลัง แล้ว มันเปรียบเสมือนเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่เหมือนตำรวจทหารมันคอยปกป้องตัวเรา มันลอยอยู่ในเส้นเลือด อะไรที่แปลกปลอมเข้ามาเชื้อราไวรัสปรสิตมะลงมะเร็งฆ่าทิ้งหมด จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชาวไทยเป็น อาจารย์หมอและเป็น ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เขาก็แปลผลการวิจัยของฮาร์วาร์ดเนี่ยซึ่งเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย มาเป็นเล่มครับเล่มอย่างนี้ ตั้งชื่อว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก ตั้งชื่ออย่างนี้เลยไม่เกรงใจใครเลย ผมก็ซื้อมาอ่านท่านไม่ได้มาโฆษณาอะไรให้ผมอะซื้อมาอ่านจากศูนย์หนังสือจุฬา อ่านละเอียดว่ามันช่วยอะไรได้บ้างอะไรได้บ้างอะไรได้บ้าง ผมไม่เจ็บจำเป็นต้องเล่าโดยละเอียดแล้วครับว่า ถ้าท่านสนใจเรื่องสุขภาพของท่านสั่งซื้อได้ เบต้าวันซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด หมายเลขโทรศัพท์ ใต้จอครับข้างล่างหน้าจอไม่ต้องโทรหาผมนะครับ ให้ฝ่ายการตลาดเขาทำงานบ้างโทรศัพท์หาเขา และปีนี้เป็นปีที่ผมบุกต่างประเทศ บุกต่างประเทศก็พยายามทยอยออกต่างประเทศเพราะในประเทศไทยประสบความสำเร็จแล้ว วันนี้ วันที่แปด กรกฎาคมตรงกับวันอังคารอย่างที่ผมบอก พาดหัวอย่างนี้ ตลาดนัดงูเห่า ตัวละสามสิบล้าน เพื่อที่จะแย่งกันตั้งรัฐบาล แข่งกันซื้องูเห่าน้ำเงินก็แดงครับ ถามว่ามันเป็นความจริงไหม มันเป็นความจริง มันเป็นความจริง การเมืองวันนี้คึกคัก หลังจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองได้ไต่สวน เรื่องชั้นสิบสี่เมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมาแล้ว วันนี้ เป็นครั้งที่สองคือวันที่แปด วันนี้ก็จะไต่สวนอีกที่เหลืออยู่ยี่สิบปากเนี่ย อีกยี่สิบปาก ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มีคำสั่งนัดไต่สวน คดีหมายเลขดำที่บคหนึ่งทับสองห้าหกแปด ก็จะไต่สวนต่อไปว่า สรุปแล้วตกลงแล้วทักษิณเนี่ย ป่วยทิพย์ โดยไม่ติดคุกสัก วันเดียวใช่หรือไม่ เอาตามเรื่องนี้กัน แต่เรื่องที่ท่านกำลังตามกันอยู่นี่ก็คือตลาดนัดงูเห่า ไปช้อปปิ้งกัน ไปช้อปปิ้งตลาดนัดงูเห่ากัน นะคงไม่ซื้องูเห่าหรอก ปล่อยให้พรรคการเมืองเขาซื้อคือไอ้คำว่างูเห่าเนี่ย มันเป็นอะไรล่ะ มันเป็น มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม ที่ เศรษฐีแถวตะวันออกกลางเนี่ย เขาสงสารมันเขาก็ซื้อมาเลี้ยง นะเพราะว่า มันกำลังจะร้อนตายหรือหนาวตายไม่รู้ซื้อมาเลี้ยง แล้ววันหลังมันก็ฉกกัดไอ้เจ้าของก็ตายเลย มันก็มาเปรียบเปรยกับการเมืองไทยว่างูเห่าระวังนะมันจะฉกกัดเอา นี่เขาเปรียบเปรยอย่างนี้ ผมก็เลยเอามาขึ้นหัวเป็น คอนเทนต์วันนี้หรือพาดหัววันนี้ว่าตลาดนัดงูเห่า ตัวละสามสิบล้านเชื่อไหม นะแย่งกันซื้อด้วย เพราะ ในสภาตอนนี้มันเสียงปริ่มน้ำครับ มันเสียงปริ่มน้ำ ในสภาผู้แทนราษฎรตอนนี้ มีสสเหลืออยู่สี่ร้อยเก้าสิบสามคน ไอ้สี่ร้อยเก้าสิบสามคนไม่ถึงห้าร้อยนะ ไม่ถึงห้าร้อย เพราะถูกศาล รัฐธรรมนูญยุบ พรรคก้าวไกลออกไปกรรมการบริหารก็หลุดกันไปประมาณสัก หกเจ็ดคน ก็เหลือสี่ร้อยเก้าสิบสาม สี่ร้อยเก้าสิบสามหารด้วยสอง กึ่งหนึ่งก็คือสองร้อยสี่สิบหกคน สองร้อยสี่สิบหกคนคือกึ่งหนึ่ง ทีนี้ในซีกรัฐบาล ซีกรัฐบาลตอนที่พรรคภูมิใจไทยยังไม่ออกไปเนี่ย มันมีอยู่สามร้อยยี่สิบสองคน สามร้อยยี่สิบสองคน มีพรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบสองพรรคภูมิใจไทยหกสิบเก้า พรรครวมไทยสร้างชาติสามสิบหกประชาธิปัตย์ยี่สิบห้า ชาติไทยพัฒนาสิบประชาชาติเก้าชาติพัฒนาสามไทยรวมพลังสองท้องที่ไทยอีกหนึ่งพลังสังคมใหม่หนึ่ง แล้วก็อีกพรรคหนึ่งกล้าอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยกล้าเอ่ยชื่อเขาแล้วครับพรรคนี้เขาดุ รวมกันแล้วเนี่ย สามร้อยยี่สิบสอง สามร้อยยี่สิบสองเนี่ยพอพรรค ภูมิใจไทยออกไป มันก็จะเหลือแค่สามร้อยสี่นี่นี่ตัวเลขกลมๆนะ ตัวเลขที่ไม่นับว่า ไปฉุดตรงนั้นมาไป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 ดึงตรงนี้มาเพราะไม่รู้ว่าฉุดหรือดึงอะไรจริงหรือเปล่าหรือซื้องูหงงูเห่าอะไรนี่ผมจะไม่พูดเรื่องนี้เพราะ ว่า มันไม่เป็น ไม่เป็นไปตามหลักการวิชาการหรือว่าหลักอะไรหลักความจริง มันเป็นเรื่องที่คุยกันซุบซิบซุบซิบเอาไปนะไปอยู่ด้วยกันนะเฮ้ยอันนี้ไปนะอันนั้นเป็นเรื่องซุบซิบเป็นเรื่องเกทับรับแหลกกันผมจะไม่พูดเรื่องนี้เอาจริงๆว่าเหลือตอนนี้สามร้อยสี่คน ทีนี้ในซีกฝ่ายค้านที่ภูมิใจไทยออกไปอยู่ฝ่ายค้าน พรรคประชาชนเนี่ย เขามีหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ในขณะที่เพื่อไทยมีหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ฉะนั้นพรรคประชาชนมีเสียงเหนือกว่าหนึ่งเสียง พรรคประชาชนหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บวกพรรคพลังประชารัฐยี่สิบของลุงป้อม พรรคไทยสร้างไทยหกพรรคเป็นธรรมหนึ่งเสรีธรรมเสรีไทยรวมไทยหนึ่งไทยก้าวหน้าหนึ่ง แล้วก็รวมไทยสร้างชาติ อีกกลุ่มหนึ่งจะมาอยู่หรือยังไงผมไม่ทราบแต่แต่ไม่นับตรงนี้ไม่นับ นับรวมกับภูมิใจไทย พอนับรวมจากกับภูมิใจไทยเนี่ย มันก็จะได้เสียงประมาณสักสองร้อย สองร้อย สองร้อยสี่สิบ เอ้ยสองร้อยสามสิบเสียง ในขณะที่รัฐบาลเหลือสองร้อยสี่สิบเจ็ด มีเสียงมากกว่าพรรคฝ่ายค้านอยู่สิบสามเสียง ในภาษาการเมืองเขาเรียกปริ่มน้ำไง สิบสามเสียงเนี่ย ถ้าจ่ายหัวละห้าสิบล้าน มันใช้เงินแค่ห้าหกร้อยล้านเท่านั้นเอง ห้าหกร้อยล้านเท่านั้นเอง แต่ถ้าเอาให้มัน ขาดไปเลย ในการตั้งรัฐบาลถ้า สมมุติสมมุติว่าแพทองธารกลิ้ง คาศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้ยังไม่กลิ้งไง ยอมลดสถานะจากหัวหน้าพรรคซึ่งถูกศาลรัฐธรรมนูญได้สั่งยุติปฏิบัติหน้าที่มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกระทรวง วัฒนธรรม หลายคนถามบุญรวี เคยเป็นกำนันแล้วมาเป็นผู้ใหญ่บ้านเหรอ มันเคยมีอย่างนี้สมัยก่อน เป็นกำนันมาแล้วมาเป็นผู้ใหญ่บ้านก็มี หลายคนอยากเป็น เอาลาออกจากกำนันแล้วก็เป็นสมัครผู้ใหญ่บ้าน พลเอกชวลิตเคยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรองนายก ก็เป็นพรรคของพวกคุณทักษิณน่ะ เขายอมอย่างนั้นนะเขายอมอย่างนั้นก็ก็ก็เรื่องของท่านยอมก็ว่ากันไปนี่เป็นตำนานทางการเมือง ทีนี้อุ๊งอิ๊งกระดิ่ง ทองเนี่ยนะกระดิ่งแมวกระดิ่งทองเนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรี ศักดิ์ศรีมันก็ต้องมี เสร็จแล้วก็จะเลียนแบบลุงตู่ไง ลุงตู่ถือสองตำแหน่งไงเป็นรัฐมนตรี เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะ ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นั่นเนี่ยเป็นความบังเอิญนะ มันไม่ได้เป็นความตั้งใจเหมือนกับสมัย สมัยนี้สมัยที่คุณแพทองธารเป็นนายกไอ้ที่เป็นนายกเนี่ยมีความตั้งใจที่ตั้งแต่งตั้งตัวเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อจะหาที่นั่งทำงานอีกที่หนึ่ง และตัวเองคงอ่านออกแล้วว่ายังไงเขาก็ต้องโดน คือคนเนี่ยมันต้องรู้สึกตัวเองอยู่แล้วว่าทำผิดอะไร นะไปพูดกับฮุนเซน นะ แล้วก็มีคลิปเสียงออกมาแล้วก็เอาคลิปเสียงออกมาแฉ ตัวเองก็ต้องรู้อยู่แล้ว ว่ามันผิดมันถูกยังไงเมื่อรู้อยู่แล้วว่าผิดเฮ้ยกูต้องเซฟไว้ต้องหาที่นั่ง อีกสักที่หนึ่งคือกระทรวง ที่คนไม่ค่อยแย่งกันนัก คือ กระทรวงวัฒนธรรม ทีนี้เสียงมันเกินอยู่ประมาณสักสิบสามเสียง เอาให้ชัวร์คือเอาสามสิบเสียงชัวร์แน่นอน สามสิบเสียงคูณด้วยห้า ห้าสิบล้านห้าสามสิบห้า คือพันหนึ่งพันห้าร้อยล้าน แต่เวลานี้สายข่าวกระซิบมาที่บุญรวี บอกว่าไอ้ห้าสิบล้านเนี่ย เขาจะจ่ายเป็นสดสดสักยี่สิบล้าน ค่างูเห่า ส่วนอีกสามสิบล้านเนี่ย เขาให้เป็นชิป ชิปคืออะไร ถ้าคนเล่นการพนันอยู่ในบ่อน casino จะรู้ว่าชิปคืออะไร คือเอาเงินสดไปแลกชิป แล้วเขาก็ให้ชิปมา ชิปนี้จะไปแลกกลับเป็นเงินสดไม่ได้เขาเรียกชิปตาย ก็เอาไปเล่น เมื่อบรรดางูเห่าได้ชิปตาย คุณเอาไปแลกเป็นเงินสดไม่ได้แต่คุณไปเล่นการพนันได้ เล่นได้ที่ไหนเล่นได้ที่กัมพูชาที่กรุงพนมเปญ อ้าวเข้าไม่ได้แล้วทำไงชายแดนเข้าไม่ได้ปอยเปตปิดแล้วคุณนั่งเครื่องบินไป ไปลงที่สนามบินโปเชียงตง ที่กรุงพนมเปญ มันมีบ่อน casino อยู่สองบ่อนใหญ่เบ้อเริ่มเลยคุณไปเล่นได้ ไม่รู้ใครเป็นคนลงทุน ลงทุนจ่ายชิปให้กับสสได้ข่าวว่ารับกันไปแล้วหลายคน งานที่จะต้องทำงานแรกก็คือล้ม พระราชบัญญัติ พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งานแรก ถ้าตัวนี้ล้ม แน่นอนแพทองธารมีทางเลือกคือลาออก กับยุบสภา หรือว่า ถ้าศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ล้ม สั่งให้ยุติ สั่งสั่งให้ เขาเรียกว่า ตัดสิทธิ์ กลางสภาคือ คือหมายความว่าไม่ได้เป็นนายกแล้ว ตัดสิทธิ์การเป็นนายกกลางสภา ทีนี้ก็เหลือทางเดียวเท่านั้นแหละคุณต้องเลือกนายกใหม่ นะ แต่รัฐแต่ไอ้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 พระพระราชบัญญัติงบประมาณจะมาก่อน พอมาก่อนถ้ามาล้มก็ต้องรอไป รอไปเข้าสภาใหม่ จะมีนายกใหม่จากพรรค เพื่อไทยคุณชัยเกษมหรือเปล่าไม่รู้ เพราะคุณทักษิณ มีปัญหาเยอะ กำลังเครียดอยู่หลายเรื่อง จะกล้าทุ่มกล้าเทหรือเปล่าไม่รู้แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขากล้าทุ่มกล้าเท เพราะ มีกระสุนดินดำเยอะ แจกคนละยี่สิบล้านยี่สิบล้านแล้วแจกชิป ที่คุณเอาไปเสี่ยงโชคอีกสามสิบล้าน สามสิบล้านเนี่ย คุณนั่งเล่นบาคาร่า ไปกับคนสองไปกับเพื่อนสองคน อีกฝั่งมันคุณแทงแดงอีกฝั่งคุณแทงดำ เอ้ยมันมีอะไร เออมีแดงกับดำหรือแดงกับน้ำเงินน่ะนะคนละฝั่ง ฝั่งหนึ่งเสียฝั่งหนึ่งได้ไง ไอ้สามสิบล้านยังไงคุณก็ก็คงได้มาเกินยี่สิบล้านอ่ะ เอางี้ก็แล้วกันพอได้มาแล้วคุณก็ไปแลกเป็นเงินสดได้ ให้ casino ออกหนังสือรับรอง ว่าเล่นการพนันได้สามารถเอามาฝากเงินได้อ่าสามารถสามารถฝากเงินได้เพราะเป็นที่มาของเงินบริสุทธิ์ ไม่ใช่ฟอกมาไปเล่นการพนันได้ เหมือนกับหลายครั้งที่นักการเมือง เขา แจ้ง กับปปช.เรื่องทรัพย์สินว่าเล่นการพนันได้ ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ในการแย่งกันตั้งรัฐบาลคราวนี้ ทีนี้การเมืองวันนี้นะครับ เขาเปรียบเปรยว่าเป็นการเมืองหน้าด้านหน้าทน หน้าด้านหน้าทนยังไงครับ เขาบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายก แต่เจ๊แพร ก็ยังมีเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม มารองรับ เขาเรียกว่า เป็นแผน กลลวงหรือหรือว่า เขาเรียกว่าแผนซ้อนแผนอะไรทำนองนี้ เพื่อรองรับเก้าอี้รองรับรองรับก้นให้มีที่นั่งอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ คือเขาวางแผนไว้ล่วงหน้า พี่น้องประชาชนทั้งหลายเขาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันว่า เจ๊แพรเนี่ย สมกับเป็นทายาทของพี่เหลี่ยมจริงๆเพราะเหลี่ยมด้วยกันทั้งคู่ไง <laughs> เหลี่ยมด้วยกันทั้งคู่ โกงแล้วโกงต่อโกงต่อไปโกงชิบหายไวป่วงหรือเปล่าโอ้ยอย่าไปกล่าวหาเขาขนาดนั้นเลย อย่าพูดเล่นไปขนาดนั้น ผมยังไม่เห็นมีตรงไหนที่เขาโกง นี่นี่ยังไม่เห็นนั่นด้วยตาตัวเองนะแต่ลับหลังผมไม่รู้นะยังไม่รู้เลย นะยังไม่รู้ นะน้ำมันจะลดมาตอผุดไง ทีนี้เรื่องของทักษิณวันนี้มาต่อครับศาลฎีกา ไต่สวนต่อวันนี้ นะไต่สวนต่อวันนี้คือวันที่แปดกรกฎาคม อีเนี่ยหนีอยู่ต่างประเทศมา สิบห้าสิบหก ปี แล้วก็ ตอนที่ขออนุญาต ออกต่างประเทศตอนนั้นมีคดีอยู่เหมือนกัน ที่ดินรัชดา บอกว่าจะขอไปดูกีฬาโอลิมปิก ตอนนั้นก็เดือนกรกฎาคมตรงกันกับตอนนี้เมื่อ สิบห้าสิบหก ปีที่แล้วไปแล้วไปรับไม่กลับมา ประมาณสิบหกปีไม่ได้กลับมาเลย ไปอยู่ลอนดอนไปอยู่ ที่ไหนอ่ะไปอยู่ฮ่องกงและส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ดูไบ อยู่ที่ดูไบกลับมา เมื่อเดือนสิงหา สองปีที่แล้วคือสองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ประกาศว่าผมเนี่ยยอมติดคุกกลับมายอมติดคุก ปรากฏว่า ก็เกิด ดีลลับขึ้นมา ลังกาวี ตกลงกัน บอกไงต้องขอให้ผมได้ อภัยโทษแปดปีนะ แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเขากรองแล้วว่า คุณมีคดีทุจริตตั้งแปดปี แต่ความดีพอมีอยู่บ้าง ลดทั้งสักเจ็ดปีขอพระราชทานลดโทษทั้งเจ็ดปี นี่ข้างล่างทำกันเองนะครับ ประชุมกันเองทำกันเองแล้วก็เสนอแล้วก็ทูลเกล้าไป ให้ลดโทษเจ็ดปีแล้วแล้วติดคุกหนึ่งปี ปรากฏว่าติดคุกหนึ่งปีเนี่ย ก็ไม่ยอมติดคุก โกงอยู่โกงต่อไง ไม่ยอมติดคุก ไปนอนอยู่ชั้นสิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ จนกระทั่งได้รับการพักโทษเมื่อครบหนึ่งร้อยแปดสิบวัน แต่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมันมีจริง มันไม่เข้าข้าง มันไม่เข้าข้าง ดูตั้งแต่การไต่สวนเมื่อวันที่สี่ ก็คงเห็นแล้วสยอง แล้ววันนี้ก็มีการไต่สวนอีก นะ หลังจากผมพูดเนี่ยผมพูดตีห้าใช่ไหม วันนี้วันที่แปดก็มีการไต่สวนอีก มันยังไม่จบไง เพราะศาลนี่ละเอียดมาก คืออยากจะรู้ ความจริงว่าป่วยทิพย์จริงหรือเปล่า แม้กระทั่งสมเด็จฮุนเซนที่อยู่ กัมพูชายังรู้เลยมาเยี่ยม มาเยี่ยมถึงบ้านจันทร์ส่องหล้า แล้วอีไม่ได้อยู่ในชุด คนป่งคนป่วยหาอะไรเลย พอจะถ่ายรูปบอกเดี๋ยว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 ขอไปใส่ไอ้ปลอกคอหน่อย <laughs> เพื่อจะถ่ายรูป ฮุนเซนเขาก็เลยรู้ว่าไอ้ห่ามึงไม่ได้ป่วยจริงนี่เว้ย มึงไม่ได้ป่วยจริงนี่ นะมึงการแสดงของมึงหรือเปล่านี่เป็นบทละคร สรุปแล้วก็คือการแสดง สรุปแล้วก็การแสดง นะนี่คือเรื่องของทักษิณชินวัตรคือเล่าทั้งวันมันก็ไม่จบหรอกครับ เพราะนอกจากจะมีเรื่องชั้นสิบสี่ยังมีคดีหนึ่งหนึ่งสองซึ่งความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ นะเกี่ยวกับการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพรัชกาลที่เก้าหมิ่นในหลวงอ่ะ หนึ่งหนึ่งสอง และก็เป็นจำเลยฐานดูหมิ่นสถาบันเบื้องสูง นะในการให้สัมภาษณ์ที่เกาหลีเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะตอนนี้ก็กำลังสืบพยานโจทก์กันอยู่ เดือนนี้ทั้งเดือนคงจบ นะสองวันสืบทีสามวันสอบสืบที นะเริ่มสืบมาตั้งแต่วันที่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 อะไรที่สามกรกฎาคมเมื่อวันก่อนนี้ ศาลอาญาก็สืบพยานโจทก์ทั้งหมดสิบปาก นะสิบปากครับ สามวันเสร็จ นะจากนั้นก็ไปสืบพยานจำเลย อีกสิบสี่ปาก อีกสิบสี่ปากเนี่ยก็จะสืบทั้งหมด กี่นัดนะสี่นัด สี่นัดก็จะเริ่มวันที่สิบห้า สิบหก ยี่สิบสอง และไปจบวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม ซึ่ง เขาก็คิดกันว่า ภายในเดือนสิงหาคมเดือนหน้า เพราะสืบพยานมันจบเดือนนี้ไง แล้วภายในเดือนสิงหาคมเดือนหน้าศาลชั้นต้น ก็น่าจะตัดสินคดีความ หนึ่งหนึ่งสองที่ทักษิณเป็นจำเลยได้ เป็นจำเลยได้นี่แหละตรงนี้แหละ นะ ตรงนี้แหละที่จะทำให้ทักษิณเนี่ย จะต้องหนีหรือเปล่า ไม่หนีก็เข้าคุกก็มีสองอย่างทั้งพ่อทั้งลูกที่เอามาเล่าให้ฟัง นะมันก็เกี่ยวพันกับตลาดนัดงูเห่าซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามจะหางูเห่ามาร่วมผสม มันขาดอยู่สิบสามเสียง นะและค่าตัวสูง ห้าสิบล้านจ่ายสดๆยี่สิบล้านอีกสามสิบล้านเป็นชิป นะคุณบินไปเล่นพนมเปญได้ มีสองบ่อนใหญ่ๆนะแล้วอาจจะได้เงินติดมันไม่เสียหมดหรอกอาจจะได้เงินติดกลับมานะแต่เวลานี้ เขาก็แอบจ่ายกัน อาจจะยังไม่รู้ทั่วถึงกันคือใครที่มันรับเนี่ยเขาไม่เล่าให้ฟังหรอก แต่เผอิญหูผมมันไว ก็เลยเอาเรื่องนี้มาแพลมให้ฟังว่า ติดต่อกันให้ดีนะเขาแจกกันอยากได้ตังค์ก็ไปเถอะ อยากได้ชิปไปพักผ่อนสมองก็ไปเถอะ <laughs> อ่ะนี่คือข่าวทะลุไมค์ ที่เอามาเล่าอย่างทะลุทะลวงครับพี่น้องทั้งหลาย สินค้าตัวนี้ ผมทำมาสิบปี ได้มาจากสหรัฐอเมริกาเพราะทดลองก่อนด้วยตัวเองมาประมาณสองปี ผมบอกเฮ้ยมันใช้ได้มันเป็นความคิดมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดและอีกหลายสิบมหาลัยเช่นมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียหรืออะไรแห่ง ผลการวิจัยเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนคือสารสกัดจากยีสต์ หลายตัวครับ แต่ที่ดีที่สุดคือยีสต์ขนมปัง ปลอดภัยสะอาด ก็สั่งเข้ามา ผสมวิตามิน และคิวเทน ได้ขออนุญาตจากอย.เรียบร้อยขออนุญาตโฆษณาด้วย ในใบอนุญาตโฆษณาก็คือเขาบอกว่าเบต้าวันเพราะมันชื่อเบต้าวันจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในนามเบต้าวัน ผสมวิตามินคิวเทน และเบต้ากลูแคน จนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของไทยหลายคนครับ เขายืนยันชัดเจนว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคือเบต้ากลูแคน นะถึงขนาดดีที่สุดในโลกผมไม่ได้คุยเอง คนคุยเรื่องนี้คือศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขนักวิจัยดีเด่นครับ นี่อ่านดูสิครับตำราเล่มนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ แค่นี้ผมจะไปคุไปไปไปพูดอะไรมาก ไม่ต้องไปโฆษณาอะไรแล้วมันเป็นผลงานวิชาการของมหาลัยฮาร์วาร์ดอันดับหนึ่งของโลก นะนี่ตำราเล่มนี้ผมก็ซื้อมาจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัย นะเพื่อให้ท่านเห็นศักยภาพทางวิชาการ ส่วนเราจะโฆษณาก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยคืออย.ต้องมีต้องมีใบอนุญาตโฆษณาซึ่งมีพร้อมไม่ต้องห่วงแล้วครับ เรามีพร้อม นะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามทำนองครองธรรมตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดครับนั่นก็คือเบต้าวัน นะหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างข้างล่างนี่นะข้างล่างนี่ นะท่านจดไปสองหมายเลขท่านท่านสอบถามรายละเอียดได้ฝ่ายการตลาดฝ่ายการตลาดเขานะเขาจะบอกรายละเอียดของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ท่านได้รับรู้รับทราบครับ